ค่ะเพื่อนเขาเจอกันเดี๋ยวแค่ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำกล้วยทอดกันค่ะ ไปดูกันเลย
ก็มีกล้วยทอดอยู่ตรงจาน
นี่นะคะกล้วยทอด ตอนนี้กำลังจุดไฟอยู่
ก็จะมีกล้วยทอดอยู่ในจาน
กันนั่นแหละค่ะ อันนี้ก็คือแป้งนะคะ แล้วก็เป็นกล้วยทั้งหลายเลย
นี่ค่ะกล้วย
น้องเฟยโอ้น้องเฟยจะกินกล้วยเหรอ
ว้าว
กล้วยที่ปอกไว้แล้ว
อันนี้คือกล้วยที่แกะไว้แล้วนะ อันนี้คือตะกร้อของเรา
อันนี้เกะกะกันดีกว่า
ตัวดำมาก
งำ
เหม็นควันนะคะ ตรงนี้ อ่ะ แม่ใหญ่คะตอนแรกทำไงคะ
เดี๋ยวไปหาไปเอามามีดมาเอามีดหยิบ
มีด หมูไปเอามีดมา
หยิบมีดได้ปะ
มีดอยู่ในบ้าน
หื
มีดอยู่ในบ้าน
ก็ไปหยิบมาสิ
ตรงนั้นเดี๋ยวอยู่
กูไม่รู้
อยู่เลย
อย่าไปเอาเองก็ได้เราเอามีดดีค่ะ มีดอ๋อนี่ไงมีด ค่ะมีดเหลืองแสง หมู นี่ค่ะตอนนี้นะคะแล้วก็หั่นเรียบร้อยเลยนี่ค่ะคนหั่นนะคะคือ สนุกไหมคุณ
ที่เตาสักใบ
โอ้หนูอยู่นี่
สวัสดีค่ะน้องเฟย์
สวัสดีค่ะ
ทำ <laughs> อะไรคะ นั่งกินกล้วยเหรอคะ
เอา
กูก็กินค่ะ
เดี๋ยวฟัง
เตาใส่ลงไปอย่ามาใกล้นะลูกนะเตาไม่ดีลูกน้ำร้อนลวกอะตายเลยลูกเลย
น้ำร้อนลวกใช่น้ำร้อนลวก
ไม่มีน้ำร้อนจากมันเอาเทดิเถอะ
โอเคเราจะใช้อันนี้นะคะไม่ใหญ่ใช้อันนี้ลงเตาแน่เลยเนี่ย
ที่ขีบฐานแล้วอะ มือขยาม
กดลงไปไง
เอานี้มาเลย
โอเคไปดูตอนลงกระทะเลยนะคะ
กินก่อนกินก่อน
โอเคตอนนี้นะคะกล้วยกำลังจะลงกระทะแล้วอันนั้นคือทดสอบน้ำมันนะคะ ยังเฟย์ไหม น้องแก้ว
มาหาคนปอกงานอีกอะ
อันนี้เขาหลังจากปอกกล้วยไปปอกมันแล้วนะคะ เพราะว่ากล้วยเขาปอกหมดแล้วนะคะ แต่เราจะไปตรงนู้นให้ดูไอ้ยา
ออกช้าเลย
มึงมาปอกไหม
เกิดการทะเลาะกัน
หนู ไปเลยไม่เอาไม่อันตรายลูก เดี๋ยวล้มลงไปในเตาตายหาเลยกูรักษาไม่ไหวเลย อย่าเข้ามาใกล้ลูก
อยู่ตรงนี้ได้ไหม
อันตรายมากเลยลูกนะ
เขาให้เอาแค่ไปถือเล่นเดี๋ยว ถ้าแต่ออก
โอ้โดนน้ำก็ออก
ถ้าใครให้
ออกค่าเข้ามาจากเรียนของเองหายไปหมดแล้ว
ยางอยู่ตรงนี้อยู่
ไอ้
ของหนูอยู่ตรงนี้อยู่
ไทยไปตักน้ำมาล้างมือเดี๋ยวลูกไป
โอเคก็ทอดได้ลงกระทะแล้ว
กล้วยมันจะอ่อนหรือเปล่าวะลูกแล้วกล้วยมันแข็งแล้วเกิน
อืมใช่
ไม่หักเสียหมูไปหาขวด เฮ้ยไม่ได้เอาไม่ได้หรอกไม้อะไรก็ได้มาใส่เตาให้มันลุกลูก
นี่ไฟดูดิเอ็มมาดูไฟในกล้องดิยังสวยอ่ะ
ไหน
เออ ดูสิดูกล้วยในนั้นโอ้โหสีแบบ
ไม่ต้องหันมาหาคนปอกมันแล้วนะ
กล้วยมันอ่อนมันกล้วยท่าทางเลย
หมิว
ว่า
เขาหันไว้ตรงท่าทางตรงผัด มีกล้วยผัดแขก
อืม
ไม้ก็แขก
มาแล้วครับมาแล้วครับเราได้กินแล้วครับ
แค่นี้นะลูก มา
ห้ามกินกู
ค่ะ ต้องรอให้มันไอ้นั่นก่อนหายร้อน
เองไม่ได้ช่วย
ไม่ได้ช่วยอะไร
พูดปากมากเลยหนูไม่เข้าเรื่องเลย
ว้าวดูสิดูสิสีเหมือนไก่ทอดเลยในกล้อง
ไหน
ไก่ทอด <laughs> ใครมองดีๆนะคะเป็นไก่ทอดนะ
<laughs> ลองมันดิลองมันดิ
มันก็เป็นสีส้มเข้มนะ
ตรงนี้ใช่ไหม ขยายเข้าไป
ขยายจนเห็นข้างในของมัน โอ้เห็นอะไรดำๆเต็มเลย สวยมาก
เห็นเนื้อในมันด้วยไง
น่าอร่อย ค่ะเราก็มาชิมกันเลยนะคะ อร่อยไหมหายร้อนละมั้งนะมั้ง ยังไม่หายร้อนเลยอ่ะ เพื่อชาติกษัตริย์พระมหากษัตริย์จะกินแบบร้อนๆกินแล้วนะ
โอ้ยก็หวานอยู่แต่กล้วยมันเหลืองหมด
ร้อนนะ
คิดถึงหมดหัวอกหัวใจคนปอกมั้งสิ
อร่อย
น้องเฟยเป็นน้องเล็กสุด เป็นน้องกลาง กูเป็นพี่กลาง เองเป็นพี่ใหญ่ใช่ไหม พี่เต๋าพี่ใหญ่
พี่หมู พี่หมู
อร่อยมากเลยกินมา
พี่หมู พี่หมู
หนู
ฮะ
พี่ค่ะเป็นไรอ่ะ
เปล่าอ่ะ
อ่ะจบคลิปแล้วเฟย์ เรานี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อะไร โอ้ไม่ได้
subscribe